ใช่ไหม ใช่ไหม ใครปิดกล่องอะไรวะ เสียงไม่ยังดัง
ดีดีนะว่าห้องน้ำมันไม่ใกล้เนาะ แต่ว่ามันไม่ค่อยสะอาดเลยที่เนี้ยที่ในห้องเนี่ย
แสดงว่าคนเข้าเยอะ
อืมแต่ว่ามัน
ที่ห้องไหน
เนี่ยห้องแรก
ห้องที่ทำการน่ะดีสุดแล้ว
บ้านี่ดีกันมีขนาดนั้นดี
นี่ดีสุดแล้วนะ เพราะบางคนเขาไม่รู้
อ้าวเหรอ
เออ บางคนไม่รู้เขาจะไปแต่ห้องใหญ่นั้น เนี่ยดีแล้ว แต่ว่าเวลาเรามาถ้าไม่ใช่คนเยอะมันก็สะอาด
อืม
อืมใช่ใช่ใช่
แม่ เอาสลั่น <laughs> ป่า นึกว่าใครทำถุงแกงตก ไม่ ไม่ได้สำรวมเลยอ่ะ ฉันแบบไม่ไม่ใช่ ไม่ใช่นะ
อยากตดมาตั้งนานแล้ว เดินไปหาผู้ชายสองคนมันก็เสือกเดินตามหลังจะตดไปด้วย มันก็เห็นมันก็เดินอยู่ข้างหลัง
เสียงแม่งบู๊อย่างดัง เจ๋วเอ้ยยายเจ๋ว นี่ถ้าเป็นกลางวันยิ่งอายก็ไตหาเลยนี่
มันก็เดินตามไง
นั่งนานนั่งนาน
ฉันแบบไม่ใช่อ่ะ มันต้องไม่ใช่อ่ะ คือ <laughs> ลืมตัว ลืมตัว